อ่าละครับก็ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องที่อาจจะดราม่านิดนึงก็ประมาณว่ามุมมองของผู้เล่นระดับสูงกับผู้เล่นทั่วไปละกันคือบางคนเนี่ยผมเห็นอ่าใน Slam Dunk ดราม่าเนี่ยก็อ่ายกตัวอย่างเคสนี้เลยน้องออมกุ้ง คือเขาเล่นลิงแล้วก็เล่นบาสโชเดี่ยวซึ่งลิงมันเป็นตัวละครที่เล่นโชเดี่ยวอยู่แล้วมันมีหลายตัวที่เล่นโชเดี่ยวครับคือคุณต้องเข้าใจอ่า รู้เขาว่าร่างหนึ่ง หรือร่างสองก็ตามนะตัวละครที่ต้องเล่นเยอะที่สุดอยู่แล้วอาจจะมีส่งมีอะไรบ้างแต่คือเป็นตัวละครที่เล่นเยอะที่สุดเซนโดลิงแล้วก็ฟุกุดะคือตัวละครพวกนี้มันเป็นตัวทำแต้มอยู่แล้วครับผมดังนั้นคือ เพื่อนจะให้แบบแล้วแล้วในคลิปก็คืออีกคนนึงเป็นมิซึมิซึเล่นคู่กับลิงสองถามว่าดีไหมดีครับผมคือกดดันให้ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องมาปิดลิงถึงสองตัวแต่แล้วก็คอยเก็บบอลให้ลิงได้แต่ในวิดีโอที่ อ่า replay ที่คนคนนั้น cap อ่าที่คนเจ้าของโพสต์ cap มาก็คือมิซึรับบอลมาชูดรับบอลมาชูดคือ มุมมองเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขา rank อะไรอาจจะไพ่ตายหรือตำนานมุมมองมันต่างกันหรือแม้กระทั่ง Super Slam Dunk เองก็ตามคือที่ผมไม่ใช้คำว่ามุมมองของ Super Slam Dunk กับ rank ทั่วไปเพราะว่าต้องยอมรับว่า Super Slam Dunk บางคนก็ไม่ได้เล่นเก่งนะครับคือพูดจริงๆว่าตอนนี้คุณภาพ rank เนี่ยมันมันต่ำมากๆบวกกับว่า ไอ ดี หน้านี่มันขยันแจกนะ ไอเนี่ยบัตรกันดาวอ่ะแจกอยู่นั่นแหละทำให้ผู้เล่นที่ไม่สมควรที่อยู่ rank นั้นจริงๆก็ขึ้นมาได้ ก็มุมมองที่ต่างกันก็คือ เขาไม่เข้าใจบทบาทของหลักๆเลยนะตัว support เฮ้ยอะไรคนอาจจะบอกเฮ้ยแล้วมึงมาเซียนมึงมึงมึงมารู้อะไรไอปีนอยมึงก็ดราม่าด่าเขาไปทั่วใช่ครับผม ผมเล่นได้ทั้ง S แล้วก็ support ผมไม่อาจจะไม่ได้เล่นเก่งแบบสุดจ๋าในทุกตำแหน่งแต่ผมว่าผมก็เล่นเป็นหนึ่งคนที่ เล่นได้แทบจะทุกตำแหน่ง S ทำแต้มก็ได้ support ผมก็ทำได้ ในช่วงหลังๆเนี่ยถ้าใครติดตามผมก็ผมจะเห็นว่าผมเล่นตัว support เนี่ยค่อนข้างบ่อย แล้วก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยบอลเท่าไหร่ถ้าเป็นตัว support ถ้าเพื่อนทำได้ผมก็จะไม่ปล่อยก็คือผมเป็นแนว support เลย ก็หลายๆคนคือไม่เข้าใจครับผมว่าแบบตัวทำแต้มหลักหรือตัวทำแต้มรองก็อาจจะคนอาจจะเป็นแบบ เล่นอะยกตัวอย่างที่เจอ เอส จี ทั้งหลายบาง comp เนี่ยมันควรเป็นตัวทำแต้มรองแต่ว่าได้บอลมายิงได้บอลมายิง อ่ะ เอส เอฟ แบบฮาเซอย่างเงี้ยอ่ะ พี เอฟ อย่างซากุโรนอย่างเงี้ย เซนเตอร์อย่างโอดะ แว่นทั้งสองล่างเลย พยายามจะทำกันเข้าไป แล้วก็โทษเพื่อนว่าแบบเล่นไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดดู replay แบบตัว support ให้ดู ผม โอดะ เกมนี้ ผมเก็บบอลสิบสามลูกพอเลยผมรอ กินตอนตกผมเก็บ คนอื่นเล่นผมเก็บบอลอันนี้คือตัว support อย่างนี้ทำเยอะหน่อยเพราะว่ามีช่อง อ่ะ อ่ะตัว support คือ comp เนี้ยเนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยทำไมมีอีกตัว support คือ comp นี้มันเป็นการเล่นแบบ iso ครับแล้วผมเห็นว่าเพื่อนทำแต้มได้ผมก็ไม่ทำไปเล่นเกมรับเอาลิงก็เล่น อ่ะอย่างนี้พอผมเล่นตัวทำละ สิบหกแต้ม ซากุบางคนแม่งยิงยับยับเลยแล้วดู อ่าเพื่อนผมเล่นก็เล่นเป็นตัว support แปดแต้มเมียมาสืบปล่อยละอ่ะตานี้อาจจะเห็นชัดเลย ลูกเขาว่า ทำคนเดียว แต่ว่าเกมนี้เหมือนมันจะชนะไปแล้วมั้งผมก็เลยโยนบอลให้กอแหละเล่นไปแต่ถ้าเกิดเป็นดูใน gameplay คือผมทำคนเดียว มีสี่ก็แทบไม่ได้เล่นเลยจะพูดตรงๆคือแทบไม่ได้เล่นเลยก็ได้อ่ะเกมนี้ สุดแต้ม อ่ะเกมนี้ชัดเลย สิบหกแต้ม คนเดียว ฮาเซ rebound เพราะอะไรเพราะฮาเซไม่ได้ปล่อยบอลรอ rebound สองทำแค่สองแต้มที่เหลือผมทำหมดเลย อันนี้คือตัวทำแต้มหลักครับ คือหน้าที่ก็คือทำแต้มอ่ะเนี้ยทำแต้มแพ้ก็ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้ support มากิ ก็ทำไปสิบเก้าแต้มผมก็คอย support มีจังหวะก็ทำไม่มีจังหวะก็ไม่ทำ อันนี้ทำหลักก็ทำคนเดียวเนี่ยคนอื่นก็ไม่ทำคือพวกนี้เขาก็รู้งาน คือก็ไม่ทำให้ผมทำหลักผมทำได้ก็คือก็ปล่อย เขาว่า ที่สองแต้มคนเดียวโอดะมีแค่สองแต้มก็คือแค่อันติ หน้าที่หลักเก็บบอล rebound บล็อก ผมเล่นโอดะสองแต้มเหมือนกัน หน้าที่แหละก็คือ rebound เก็บบอล เพราะว่าใช้จาก ulti แค่นี้มีอย่างงี้เห็นไหมอันนี้มีอย่างงี้เลยนะ ก็ไม่ทำทำแค่สองแต้มที่เหลือ support แล้วก็ให้ ลูกว่าทำคนเดียว อ่าอย่างอันนี้อาจจะแปลกหน่อยก็คือมีทั้งฟูจิมะแล้วก็ทั้งเซนโดก็คือเป็นตัวที่ผัดผัดกันทำได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก comp หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่ comp แบบนั้นคุณก็อย่าไปทำครับผม เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับผมก็เล่นทั้งตัว support เนี่ยอันนี้สิบสี่แต้ม เมียเนี้ยได้ไปสี่แต้ม เนี่ยโอดะเนี่ย ทำไปดิเนี่ย rebound ไปทำไป ก็เป็นประมาณนี้ครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่าแบบตัว support คือตัวที่ ถามว่ามันเป็นตัว support มันจำเป็นต้องเป็นตัวที่ปล่อยบอลได้ไหมอาจจะเป็นตัวที่ปล่อยบอลได้เพื่อดึงตัวประกบครับแต่ว่า บางที คุณก็ไม่ปล่อยบอลก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนคุณทำแต้มได้เนี่ยหลายๆคนเคยเจอไหมแบบ อ่าไม่ต้องคุณก็ได้เหมือนคุณอาจจะเล่นเซนเตอร์ก็ได้แล้วแบบ ตัวทำแต้มของคุณแม่งทำแต้มได้ไหลลื่นเลย ไหลลื่นเลยแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นตัว support ตัวหนึ่งแบบว่าอยากจะทำอ่ะอยู่ๆก็อยากจะทำแล้วเอา turn ไปเสียฟรีๆอ่ะ เคยเจอไหมหรือหรือคุณเคยทำแบบนี้ไหมแบบเฮ้ยเพื่อนเราไม่ทำแต้มไหลลื่นว่ะ กูขอลองทำแต้มหน่อยบ้างละกันแล้วก็เอาบอลไปเสียฟรีๆอันนั้นนะคือสิ่งที่ผิดครับผมคือถ้าเพื่อนยังทำแต้มได้อยู่ คุณ ไม่จำเป็นต้องปล่อยตัว support คือตัวที่ไว้คอยช่วยปล่อยบอลในวะใน สถานการณ์ที่เพื่อนทำแต้มตัวหลักของเราอ่ะไม่สามารถปล่อยบอลได้แล้วครับผมเรามีหน้าที่คือช่วยปล่อย แล้วโดยเฉพาะ เอส จี เนี่ยครับมันยิ่งเป็นตัวที่ไม่ควรปล่อยอย่างยิ่งเลยครับเพราะอะไรมันไม่โล่งมันไม่โล่งมันไม่ลงนะเว้ย ถูกปะ แล้วก็ต้องพูดตรงๆว่า เอส จี ถ้าไม่ใช่ผู้เล่นระดับสูงนะเล่นเกมป้องกันโคตรจะจอก หนึ่งอย่างที่ผมอยากจะให้เปลี่ยนสำหรับผู้เล่นทั่วไปกับ ผู้เล่น ระดับสูงที่ต่างกันก็คือ ผมโฟกัสที่การป้องกันมากกว่าเกมบุก แต่เกมบุกต้องไม่ตันจนเกินไปนะแต่คือเกมบุกนะเราเล่นไปเรื่อยๆได้ครับผมคือถ้าคุณป้องกันดีเล่นเกมบุกไปเรื่อยๆยังไงคุณก็ชนะครับผมถ้าคุณป้องกันได้ทุกลูกแต่ผู้เล่นระดับล่างหรือผู้เล่นระดับทั่วไป โฟกัสที่เกมบุกมากกว่าเกมป้องกันซึ่งเกมบุกใครๆก็เล่นได้ ใครๆก็เล่นเก่ง เหมือนถ้าใครเคยได้ยินผมพูดเนี่ยผมจะเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยไอ้ลุคคาว่าล่างสองเนี่ยเพราะเกมบุกมันเล่นโคตรง่ายผมจะบอกเสมอว่าถ้าดูลุคว่าล่างสองดูว่าใครเก่งไม่เก่งให้ดูที่เกมป้องกันว่าเขาเล่นเกมป้องกันอ่ะแน่นขนาดไหนใช้ประสิทธิภาพตัวละครแน่นขนาดไหนถ้าเล่นแค่เกมบุกอ่ะผมไม่นับว่าเก่งเพราะเกมบุกใครๆก็เล่นได้ คือถ้าคุณอยากจะขึ้นแรงคุณอยากจะอะไรอย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจหน้าที่ของตัวละครให้ดีก่อน ซึ่งจะให้อธิบายผมบอกเลยว่าแค่ยากว่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะถามอะไร ให้ถามแบบถามมาว่าตัวละครนี้หน้าที่เป็นยังไงทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ไหมผมจะอธิบายได้มากกว่าจะให้ผมมาแบบไม่มี topic แล้วตั้งหัวมาพูดไม่ได้ยากมากเพราะมัน ดูเหมือนไม่ละเอียดนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าละเอียดมากๆหรือแบบเอ้ยเอา replay มาให้วิเคราะห์มาให้ดูอย่างเงี้ย พูดได้ดีกว่าให้ผมตั้ง topic มาคืออย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจบทบาทของตัวละครในเกม Slam Dunk ทั้งหมดเลยผมอาจจะยกตัวอย่างให้อะ เซนเตอร์ใต้แป้นตัวเดียวไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตาม ตัวทำแต้มหลักตัวทำแต้มรอง แล้วก็ ตัวทำแต้มหลักหนึ่งตัว ตัว support สองตัวเบสสองตัวหนึ่งทำแต้มสองเบส แล้วก็อาจจะเป็นสามตัวที่ช่วยกันปล่อยบอลอาจจะเป็น comp แบบ full isolation อันนั้นก็ ต้องเข้าใจบทบาทของ ตัวละครในแต่ละ comp ในแต่ละอะไร แล้วก็เข้าใจความสามารถของตัวละครเข้าใจการซ้อนจังหวะนู่นนี่นั่นเข้าใจการอืม ป้องกันการ สลับตัวประกบการซ้อนการนู่นการนี่การนั่นอ่าและอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าคือ อ่านี้ผมเข้าใจผมเจอมาบ่อยมากแล้วมันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แบบทำให้ผมแพ้แรงบ่อยมากเวลาผมกดดูโอกับเจอกับน้องที่แบบน้องๆอ่ะก็คือที่แบบแรงน้อยๆก็คือ การป้องกันเนี่ยคือเขาจะพยายามที่จะแบบ กักทั้งสนาม อ่าอย่างแรกก็คือแบบอ่าเหมือนแบบอ่าพูดตรงๆถ้าสมมติโอเคผมเข้าใจว่าแบบการที่คุณมาคนเดียวคุณจะไม่ไว้ใจคนอื่นก็เป็นเรื่องปกติแต่ ถ้าสมมติคุณอยู่ในแรงที่อาจจะไม่สูง แล้วคุณเข้าไปอาจเจอสุดยอดสแลมดังสองคนคุณก็น่าจะรู้ว่าเขาน่าจะมีพอมีฝีมือระดับหนึ่งผมอยากให้คุณน่ะเชื่อใจเขาในการป้องกันและป้องกันตำแหน่งของคุณเองอ่ะให้ดีที่สุดก่อนที่เจออย่างบ่อยเลยก็คือ ฟูจิมะ พยายามที่จะเข้ามากันสองแต้มมากๆแล้วก็เสียสามแต้มซึ่งสองแต้มมันน้อยกว่าสามแต้มนะเสียสามแต้มมันไม่คุ้มแล้วมันเป็นคะแนนที่ จะทำให้เกิดผลแพ้ชนะได้ได้แบบง่ายเลย หรือไม่ก็บางทีกักตัวสามแต้มหรือไม่ก็แบบกัก ลูกตายแปดอ่ะเจอบ่อยอย่างลูกเขาว่าอย่างเงี้ยเวลาลูกเขาว่าก๊อปเฟด แล้วแบบ โดนมาหลายรอบแล้วอ่ะก็ยังจะยืนลึกทั้งที่ ถ้าจังหวะสองเนี่ยถ้าเกิดเจอผู้เล่นแบบสแลมดังหรืออะไรเขาก็จะมาซ้อนอยู่แล้วเวลาตบลูกตายแปดลูกเขาว่าอะไรคุณโดนหลายๆครั้งคุณก็ต้องรู้จักปรับตัวคือผมอยากที่พูดก็คือผมอยากให้ โฟกัสไปที่ เกมป้องกันเราลองเล่นเกมป้องกันให้แน่นก่อนพอเล่นแน่นนะครับเกมบุกผมบอกเลยเล่นมันไหลลื่นเองอะ คือพูดยากคือแบบ mindset อาจจะแตกต่างกันนิดนึงแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผม อยากจะบอกเลยก็คือ ถ้าเกิดวิธีการขึ้นแรงง่ายๆนะถ้าฝั่งตรงข้ามกดลูกเขาว่า มึงอย่ากดฟุกุดะ เพราะอะไร ถ้าเกิดสมมติมึงกดฟุกุดะเนี่ยแล้วมึงไม่ได้เก่งทีมมึงไม่ได้เก่งถึงขนาดตบท่ากอล์ฟได้เหมือนมึงเอา skill ไปให้ลูคาว่าช้อปปิ้งเนี่ยแล้วมันใช้ skill ปุ๊บมันมายิงลูก stack ลงคืออันนี้คือโอเคผมกับเพื่อนผมเล่นกับบิงกี้บิงกี้มันเล่นฟุกุดะดีซึ่งเล่นกดฟุกุดะจะรู้ว่าก็ชนะครับเพราะพวกผมป้องกันกันได้แต่ถ้าคุณป้องกันไม่ได้การกดฟุกุดะไปเจอลูคาว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าคุณก็แพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้วอะอันนี้ผมพูดเลยนะเพราะท่ามันเยอะมากถ้าลูคาว่าคนไหนเจอฟุกุดะทีมตรงข้ามแล้วปล่อยบอลไม่ได้เนี่ยก็คือลูคาว่าคนนั้นเกมบุกก็ไม่เอา อันนี้คือ basic ง่ายๆการดับตัวสำคัญรู้ว่าตัวไหนควรจะเอามาในจังหวะไหนก็สำคัญ การที่คุณเล่นได้เยอะๆเนี่ย ก็สำคัญผมจะบอกเลยว่า เอส จี เนี่ย เป็นตำแหน่งที่เท่เนาะเล่นฟรีสไตล์เล่นอะไรเอ้ยกูเป็น shooting guard จะเป็นตำแหน่งที่หาของเข้าได้ยากมาก ดังนั้นถ้าคุณอยากจะขึ้น rank จริงๆคุณไปฝึกเล่น center พี เอฟ เอส เอฟ หรือแม้กระทั่ง พี จี ดีกว่าครับผมเติมในสิ่งที่เพื่อนขาดแล้วมันอาจจะสนุกขึ้นก็ได้หรือถ้าคุณโอเคพอใจที่เล่น เอส จี โดนตบ ก็เล่นไปแล้วก็จะอย่ามาบ่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ report เอส จี report เอส จี ก็ไม่ได้นะเพราะคุณก็ต้องยอมรับว่า position ของคุณเนี่ยมันเล่นเกมรับได้ห่วยมากๆและเกมบุกอ่ะมันไม่ได้เป็นเหมือนเกมที่เปิดขึ้นมาแรกๆเนาะที่จะใครก็ เน้นไปที่เกมบุกตอนนี้เกมป้องกันมัน ค่อนข้างที่จะสำคัญ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างเลยที่ผมจะบอกให้ ผมมักจะเจอบ่อยๆ อ่า ทุกตัวเลย อ่า น้องดำด้วย มิซึอิ โฮชิโนะ ฮาเซ แล้วก็อะไรอีก แว่นหนึ่ง แว่นแตก โอดะ ได้บอลไป ขอกด dribble ก่อนทีนึง แล้วค่อยส่งบอล กดท่าอะไรนิดนึง ถ้าเป็นแบบแว่นแตกเนี่ยขอ post up ทีนึง แล้วค่อยส่งบอล ถ้าเกิดคุณอยากจะขึ้น rank เลิกการกระทำแบบนั้นซะ เฮ้ยพี่ทำแบบนั้นมันเสียอะไรต่างกับส่งส่งเลยยังไง อย่างแรกเสีย shot clock ครับ อย่างที่สอง ถ้าคุณโดน stun ล่ะ และโดนล้มชนล้มอ่ะ เสียบอลไหมโอกาสเสียบอลได้ แล้วก็บางทีเจอ พี จี เขามาดัก stun คุณคุณติด stun โดน steal เสียบอลได้ เจอมากี่เนี่ยโดน เสียบอล เลิกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับผู้เล่นจุน อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะอ่าในปัจจุบันเนี้ยต้องพูดว่าจุนนะครับ ไม่ควรที่จะหลอกส่งบอลเพราะอะไรต่อให้จุนมันมีท่าที่ กัน intercept อันไหนวะ มัน dunk pass ไม่คืออะไรวะ อ่ะต่อให้มีถ้ากัน intercept เนี่ย ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่จุนมันไม่ได้ใส่ rune คุมเกมครับ โอกาส intercept จากลูกของจุนเนี่ยมันก็เยอะมากๆ แล้วบอลจุนก็ช้าด้วย ไม่ควรที่จะ dunk ครับผม dunk หลอก คือถ้าไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดมีตัวเพื่อนเล่นกันได้อยู่แล้ว ไม่ควรครับผม ประมาณนี้แล้วกัน คือที่เกิด มามีคอนเทนต์แบบนี้ด้วยอย่างแรกก็คือ ผมคงไม่ได้ stream เยอะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มัน โหแตกมาก ก็อาจจะลงเป็นคลิปแล้วก็มีช่วงนี้ว่างๆก็คือเลยแบบได้ไปอ่านใน Slam Dunk ดราม่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เห็นโพสต์บางโพสต์ที่แบบอาจจะเป็นส่วนใหญ่คนที่โพสต์ก็จะเป็น rank ไม่ได้อะไรนะคือ rank ก็จะน้อยๆ คือเขาไม่ได้เข้าใจเกมแบบเต็มรูปแบบ แต่เขาก็เอาแต่โทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไอ้ผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมของเขาทั้งๆที่อย่างบางเกมเนี้ยเขาบอกว่าเพื่อนกันไม่ได้เลย แต่ดูสกอร์ของเขาเองเขาก็กันไม่ได้เลยเหมือนกัน คือเกมป้องกันไม่เอาเลยยังไงก็ไม่ชนะและเกมบุกก็ไม่ชนะ บางทีแบบดูโพสต์เอ้ยเลือกตัวมาแบบนี้เออ comp มันก็ ก็ก็ควรแพ้แหละจะเอา อะไรไปชนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกเอา replay มาดูว่าไปดูว่าแบบเขาก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นก็แบบสมควรที่จะแพ้ แล้วอีกคนที่เขา blame ก็ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้น ก็ประมาณนั้นครับผมใครสงสัยอะไร ก็อยากให้ให้ถามนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะพัฒนาในเรื่องการเล่น rank คือผมไม่รู้ว่าแบบ จุดประสงค์การเล่นเกมของคุณคืออะไรแต่อย่างแรกคือพอชนะเล่นแล้วชนะ ชนะสลับแพ้มันก็ยังสนุกกับเล่นแล้วแพ้รัวๆถูกไหมถาม คอมเมนต์มาหรือถ้าผม stream สดก็เข้ามาถามก็ได้จะให้อธิบายอธิบอกยากโอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ พอเท่านี้ละกันถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจใครก็ เรื่องของมึง พอนี้เป็นมุมมองของผม